วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวสุกัญญาแก้วสมผู้อำนวยการกองสวัสดิการแรงงานมอบหมายให้กลุ่มงานกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานเข้าติดตามประเมินผลเงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานของสหกรณ์ออมทรัพย์เจ้าหน้าที่และลูกจ้างสหกรณ์อุบลราชธานีจำกัดจำนวน สิบ ล้านบาท โดยมีผู้แทนจากสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุบลราชธานีเข้าร่วมตรวจประเมิน
แล้วก็มากู้ยืมเงินที่นี่ก็จะจำนวนเยอะอยู่จำนวนหนึ่งล้านบาทเพื่อนำไปใช้ในการต่อเติม สร้างบ้านแล้วก็นำไปดำรงชีวิตเพื่อให้มีชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ เพราะเหตุแต่ก่อนนี้คือที่ทำงานมีคณะกรรมการเป็นคณะกรรมการอยู่ที่สหกรณ์ออมทรัพย์แล้วก็เข้าไปประชาสัมพันธ์ว่า สหกรณ์นี้มีการฝากเงินแล้วก็มีการถือหุ้น แล้วก็จะมีการให้กู้ยืมแก่สมาชิกค่ะ คือเรื่องพัฒนา สหกรณ์นี้ก็ถือว่าดีแล้วค่ะเพราะว่าตอนนี้ก็คือให้กู้ยืมแก่สมาชิกก็ถือว่าในการกู้ยืมในครั้งนี้ก็ถือว่าง่ายถ้าถ้าเปรียบเทียบกับการไปกู้แบงก์สหกรณ์นี้ก็คือเขาให้กู้ไม่ยุ่งยาก แล้วก็เอกสารก็เราสามารถหาได้แบบไม่นานก็คือรวบรวมเอกสารมาเพื่อยื่นกู้ยืมได้ง่ายค่ะ
ก็เขาเป็นอันหนึ่งนะครับที่ในการที่ช่วยให้ บทบาทนะครับของสมาชิกบทบาทของคณะกรรมการในการที่จะทำให้สหกรณ์แห่งนี้ได้มีการพัฒนา เราได้มีการวางแผนมีการคุยกันมีวางแผนกลยุทธ์ว่า จุดอ่อนจุดด้อย ในการที่จะ นำพา ให้สหกรณ์เราในการพัฒนานะครับก็ต้องขอบคุณทาง กองทุนเพื่อใช้แรงงานนะครับที่ สนับสนุนให้ทางสหกรณ์เราได้รับเงินกู้ มา ช่วยในการเป็นทุนในการดำเนินงานของสหกรณ์ในครั้งนี้นะครับ